สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศตุรกีนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาจักโมง เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อน 8 โมงเช้า 38 นาทีนะจ๊ะเนาะ จ้า ก็อยู่ในครัวนะจ๊ะเนาะ ในมื้อคืนนี่ โอ้ย สามีเข้าครัวนะจ๊ะเนาะ โอ้ย จักอีหยังแหน่ หม้อก็สามใบ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเราก็ต้องมาล้าง มาเช็ด มาเก็บนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ เช็ดล้างเก็บอยู่นี่ ส่วนมากเพิ่นสิใช้เป็นสแตนเลสนะจ๊ะ หม้อบักหนาปึกเลยนะจ๊ะเนาะ มาเช็ดมาล้างมาเก็บก็มาเว้ากันทักทายกันเนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีเด้อประเทศไทย ไทยแลนด์ Hello Thailand เป็นจั่งใดเนาะจ๊ะเนาะ สำบายดีบ่เนาะ นะจ๊ะเนาะ สำบายดีบ่ อยู่นี่ก็หนาวนะจ๊ะเนาะ หนาวคือเก่า หนาวลดลงลดลงนะจ๊ะเนาะ ลดลงซุมื้อหนาว มื้อนี้ก็สิมาล้างเช็ดคุยกันไปนำนะจ๊ะ บ่แม่นล้างจ้ะ เช็ด เช็ดหม้อเก็บไว้ เช็ดหม้อเก็บไว้ เพราะว่าตอนบ่ายจะออกไปเที่ยวในเมืองนะจ๊ะเนาะ ออกไปเที่ยวในเมือง ไปคุณสามีไปทำธุระพร้อม ก็เลยชวนเมียไปเที่ยวนำนะจ๊ะเนาะ เอาเสร็จละ ชวนเมียไปเที่ยวนำ ก็เลยสิมาเก็บของ โอ้ย น้ำแกงหกใส่เครื่องล้างจานแต่เหิงนะจ๊ะเนาะ ก็สิมาเก็บถ้วยชามอยู่ในเครื่องล้างจานนำนะจ๊ะเนาะ ล้างไว้แต่เมื่อคืนนี่นะจ๊ะเนาะ มันหนาวนะจ๊ะเนาะ มันหนาว อยู่เมืองนอก อยู่ต่างประเทศก็สิเป็นจั่งซี้นะจ๊ะ เฮาก็ล้างใส่เครื่องนะจ๊ะเนาะ ใส่เครื่องล้างจานนะจ๊ะเนาะ เครื่องล้างจาน มันก็สิเครื่อง ยามมื้อเช้าเฮาก็เอาออกมาเก็บเข้าตู้นะจ๊ะเนาะ ออกมาเก็บมาเช็ดเข้าตู้นะจ๊ะ ล้างก็ล้างสะอาดอยู่เด้จ้ะ ล้างสะอาดอยู่เด้ แต่ว่าก่อนล้างเฮาก็ต้องเอาใส่น้ำเปล่า เอาซันไลต์ เอาเช็ด เช็ดเก็บขยะออกแม่จ้ะนั่น สะอาดอยู่ เครื่องล้างจาน ที่แรกคิดว่าเนาะ ตอน ตอนอยู่ไทยเนาะ มันสิสะอาดอยู่บ่คิดว่าเนาะคิดในใจ มันล้างจั่งใดมันสิสะอาดมันสิเป็นมีฝอยเด้เห็นบ่ห้อยฮอดห้อยฝอยขัด ขัดสะอาดอยู่จ้ะแต่ว่าเราต้องล้างเศษอาหารออก ถ้ามีคราบเศษอาหารมีหยังจั่งซี้ เราก็เอาสกอตไบรท์ของเราล้างออกเราก็จั่งเอาลงเครื่องแหมจ้ะ เราก็จะเอาลงเครื่อง จั่งเอาลงเครื่อง ลงเครื่องยามมื้อแลงถ้าเราล้างยามมื้อแลงสิมันก็สิอบพร้อมให้แห้งพร้อมเลยเดะจ้ะ แต่ว่าบางอันมันก็บ่แห้งปานใดเราก็มาเช็ดเราก็มาเบิ่ง ว่า อันใดมันบ่แห้งอันนี้คาหยังเนาะบัดนี้ อันใดมันบ่แห้งนั่นจ้ะจ้ะ ยามใส่เราก็สิวางเรียงจานนี่มันสิเป็นตะแกรงนะจ๊ะเราจานใส่ทางข้างจานใส่แก้วก็สิใส่ตรงกลาง เสียบแก้วลงแบบนี้แหมจ้ะนี่ เสียบแก้วลง เสียบแก้วลงจั่งซี้เสียบแก้วลงนะจ๊ะเนาะ จานเราก็วางทางข้างจานน้อยจานใหญ่วางทางข้าง นะจ๊ะ เป็นหม้อเป็นชามเราก็วางทางใต้นี่เห็นบ่อันนี้มันบ่แห้งเห็นบ่เราก็ต้องมาเช็ดอีก บ่แห้ง ชามบ่แห้ง นี่จ้ะใส่ได้เบิดจ้ะเราก็ต้องใส่หลายๆให้มันเต็มช่องนะจ๊ะเป็นช้อนเป็นหยังก็เสียบลงนี่ ยามมื้อเช้าก็เอาออกมานะจ๊ะเนาะเป็นช้อนเป็น เอาออกมานะจ๊ะ ออกมาเก็บนะจ๊ะ สะอาดดีเด้จ้ะ แวววับเลย ที่แรกคิดว่ามันสิบ่สะอาดไหมจ๊ะ ที่แรกคิดว่ามันสิบ่สะอาด มันสิสะอาดให้บ่น้อว่าซั่นนี่คิดเนาะ พอเราล้างมือบ่เนาะ บัดมาเบิ่งมันสะอาดอยู่จ้ะสะอาดมันอบให้พร้อม พอล้างเสร็จแล้วเราก็ตั้งเวลาไว้ ตั้งเวลาไว้มันก็สิเบิด เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันหนึ่ง <laughs> ก็เฮ็ดหม้อใหม่ <laughs> หม้อใหม่ หม้อหน่วยนี้ย้านได้ถิ่มเลย บ่ถิ่มก็เอาไว้ถ้าคั่วบักพริกคั่วข้าวคั่วเอาไว้ถ้าคั่วบักพริกคั่วข้าวคั่วใหม่ <laughs> เฮ็ดหม้อใหม่ นะจ๊ะ เก็บออกไปแล้วเราก็ปิดไว้คือเก่า เครื่องล้างจานส่วนมากเฮาสิล้างเวลา เฮาใส่เครื่องใช้หลายๆนะจ๊ะใช้งานหลายๆเพราะว่า เวลาหมู่มาจั่งซี้วันอาทิตย์จั่งซี้เนาะจ้ะ ก็สิต้มชากินกัน ก็สิได้ใส่แก้วใส่โน่นใส่นี่นะจ๊ะนะ อยู่นี่เพิ่นก็สิมักดื่มชากันนะจ๊ะเนาะ มักดื่มชากัน ดื่มชาเสร็จถ้าฮอดเวลาถ้าอยู่ฮอดเวลากินข้าวแลง เฮาก็เฮ็ดอาหารแลงต่อนะจ๊ะเนาะกินบัดนี้โอ้ย จักหม้อจักถ้วยจักหยังเต็มเลยที่นี่ ประเพณี การเป็นอยู่ของเพิ่นเพิ่นก็สิ ถ้าวันหยุดญาติพี่น้องเพิ่นก็สิมาหากันนะจ๊ะเนาะถ้าว่างเด้อ โอ้ยโทษ ถ้าว่างพี่น้องเพิ่นก็สิมาหากัน มาดื่มชา มานั่งคุยกันแหมจ้ะ มานั่งคุยกัน นั่งคุยกันโน่นนั่นนี่ถามข่าวกัน ถามข่าวกันนะจ๊ะเนาะ ถามข่าวกันเพราะว่า ก็มีบางคนเพิ่นถามว่า ประเทศนั้นเพิ่นเฮ็ดงานหยังแหน่ เพิ่นเฮ็ดงานหยังแหน่ เพิ่นก็เฮ็ดทุกงานล่ะจ้ะ แล้วอยู่นี่เพิ่นมีสวนชาเพิ่นก็ตัดชาผู้ใดบ่มีสวนก็ไปตัดรับจ้างจั่งซี้แหมจ้ะ ตัดรับจ้างเพิ่นก็จ้างแพงเด้จ้ะมื้อละ1,500 1,500เทเล1,500เงินอยู่นี่แหมจ้ะ ตัดรับจ้าง ไผอยากไปก็ไปช่วงนี้ล่ะจ้ะ ช่วงนี้ล่ะเพิ่นก็สิตัดรับจ้างนะจ๊ะเนาะ ตัดรับจ้าง ผู้ใดบ่มีเด้จ้ะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นว่า มีคนต่างด้าวสองสามคนคนอินโดนีเซีย เพิ่นเฮ็ดวีซ่าทำงานมาเนาะ เพิ่นมาตัดรับจ้าง ตัดชารับจ้างอย่างเดียว มื้อละ1,500 10 มื้อก็15,000แล้วเนาะจ้ะ10 มื้อก็15,000แล้ว 20 มื้อก็30,000เฮ็ด20 มื้อก็โอ้พอแฮงแล้วเนาะเดือนละ30,000ก็อยู่ได้แล้ว พี่น้องว่าบ่20 มื้อก็ได้45,000จั่งกรรมกรเฮาเนาะประเทศไทยเฮาจ้างเกี่ยวข้าวซุมื้อนี่มื้อละเท่าใด400บ่400หรือ500ไป10 มื้อจั่งสิได้เงิน5,000เนาะมันก็ต่างกันจั่งซั้นล่ะจ้ะเป็นค่าแรงก่อสร้างคือกัน ค่าแรงก่อสร้างก็สิอยู่ประมาณ700-800นะจ๊ะเนาะตามที่ถามคนงานก่อสร้างน่ะแหมจ้ะก่อสร้างเฮ็ดตึกเฮ็ดหยังน่ะแหมทั่วไปประเทศนี้ทั้งคนเฮ็ดงานหนักสิได้ค่าแรงหลายเด้จ้ะถ้าเฮ็ดงานบ่หนักบ่ได้หลายถ้าเฮ็ดงานบ่หนักก็สิอยู่ประมาณมื้อละ700 600ก็เดือนหนึ่งประมาณ18,000เนาะจ้ะค่าแรงขั้นต่ำจั่งพนักงานทำความสะอาดจั่งซี้เป็นรปภ.จั่งซี้เงินเดือนก็สิอยู่ประมาณ17,000 18,000ถ้าเขาเจ้าพ่วงเวลามีโอมีหยังก็บวกเข้าไปอีก20,000จั่งซี้แหมจ้ะบวกเข้าไป20,000มันก็มีคนเฮ็ดงานคนบ่เฮ็ดงานคือกันล่ะจ้ะกับบ้านเฮาลางคนก็เด็กน้อยคนหนุ่มคือจั่งบ้านเฮานี่ลางคนก็ขอเงินพ่อแม่ใช้แต่ว่าก็ส่วนน้อยดอกจ้ะมีแต่ลูกส่วนมากก็สิเป็นลูกคนรวยล่ะขอเงินพ่อแม่ใช้ถ้าบ่ลูกคนรวยเขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดงานล่ะจ้ะบ่เฮ็ดงานสิเอาไสกินลำพังแม่บางคนเนาะเพิ่นก็สิได้ยินเงินเกษียณนำพ่อก็คือจั่งน้องเพิ่นเว้าน่ะเนาะจั่งน้องสามีเพิ่นเว้ากินเงินเกษียณนำพ่อกินเงินเกษียณนำพ่อมันก็เดือนละ17,000ลางคนก็ได้20,000กว่าได้20,000กว่าเนาะจ้ะเนาะเงินเกษียณแต่ว่าเกิดว่าบ่ได้เช่าบ้านมันก็อยู่ได้นะจ๊ะแต่ว่าบางเทื่อเขาเจ้าก็ต้องมีรายจ่ายโน่นนั่นนี่คือกันล่ะจ้ะกับบ้านเฮาไหนสิลูกแหน่ไหนสิน้องแหน่คือกันล่ะจ้ะชีวิตอยู่นี่แต่ว่าสวัสดิการเพิ่นมันก็ดีกว่าเฮาเนาะของประเทศไทยเฮาก็มีคือกันเงินเกษียณแต่ว่าคนที่เฮ็ดงานก่อสร้างไปมื้อๆจั่งซี้ถ้าบ่ได้เฮ็ดประกันสังคมจั่งซี้ก็ ก็บ่มีเงินเกษียณเด้จ้ะ ประเทศไทยเฮาเนาะ บ่ได้เฮ็ดงาน บ่มีประกันสังคม แต่ว่าอยู่นี่นี่ ถ้าเฮ็ดงานแล้ว เพิ่นก็มีประกันสังคมให้เลยนะจ๊ะ อายุงานหลายก็ได้ประกันสังคมหลาย การเฮ็ดงาน เวลาทำงานนะจ๊ะเนาะ ส่วนมากแต่ว่าสำหรับคนที่บ่ได้เรียน เรียนจบแค่ ม.6 จั่งซี้ ม.6 บ้านเฮานั่นแหมจ้ะ เรียนจบ ม.6 จั่งซี้ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแต่อายุ 17 18 อยู่นี่นะจ๊ะเนาะ เฮ็ดงานแต่อายุ 17 18 นั่นล่ะ ก็ออกไปเช่าบ้านอยู่ต่างหากนะจ๊ะเนาะ การเลี้ยงลูกมันก็สิต่างกันอยู่กับคนไทยอยู่เด้ การเลี้ยงลูก แต่ว่ามันก็มีสำหรับตุรกีหัวโบราณนะจ๊ะเนาะ หัวโบราณที่ว่าจับลูกให้แต่งงานกันจั่งซี้นะจ๊ะ ถ้าบ่แม่นหัวโบราณก็มีคือกัน คนบ่าวคนสาวจั่งซี้ ไปแต่งงานกับคนไทยจั่งซี้ก็เยอะแยะจ้ะ เห็นคือจั่งน้องอิหยังคนหนึ่งน่ะ แต่งงานได้ลูกได้เต้านำกันก็มีคือกันจ้ะ บ่แม่นว่าสิถูกบังคับให้แต่งงานเบิดเด้จ้ะ บ่แม่นว่า มันก็มีสำหรับพ่อแม่หัวโบราณกับหัวบ่โบราณนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่หัวโบราณลางคนก็พ่อแม่บังคับอยู่ แต่ว่าเขาก็บ่ฟังคือกันก็มีจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นมุสลิมเปิดแล้วนะจ๊ะ ตุรกี ทางฝั่งยุโรปจั่งซั้น พู้นทางหม่องเที่ยวทางฝั่งยุโรปน่ะ เพิ่นก็สิมีฮอดบรา มีฮอดสายเดี่ยว มีฮอดโส่งขาสั้น การแต่งตัวของผู้หญิงเนาะจ้ะ บ่ได้สนใจว่าสิมาคลุมหัวเด้จ้ะ มุสลิมบางคน มุสลิมสมัยใหม่เขาเอิ้นว่า ที่เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเขาเอิ้น ก็คือจั่งประเทศไทยเฮาล่ะจ้ะ คล้ายๆ กันเลย ประเทศไทยเฮา แต่กี้บ่มีเด้นุ่งโส่งขาสั้นเสื้อสายเดี่ยว ก็สิมีแต่แค่อยู่ทางกรุงเทพฯ ทางพัทยา ทางบ้านนอกเฮานี่ ถ้าเห็นใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสายเดี่ยว อุ้ย ลูกผู้ใดนี่สู คือแต่งโตจั่งซี้ คือแต่งโตน่าเกลียดแท้ คือแต่งโตบ่สุภาพแท้ ก็สิว่าเว้าพื้นเด้บาดนี้เนาะ คล้ายๆ กันเลยจ้ะ บัดซุมื้อนี้มีคนเว้าพื้นบ่ เขาบ่เงิดเลย แต่กี้ใส่ชุดว่ายน้ำก็เว้าให้กันนะจ๊ะ ใส่ชุดว่ายน้ำก็บูลลี่กัน อีนี่อ้วน อีนี่ขาว อีนี่จ่อย อีนี่ผอม โอ้ย ใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยากอายเนาะ ฮัดจีอูดปูด ฮัดหอยอูดปูด อิหยังก็สิเว้าไปจั่งซี้แหมจ้ะ ประมาณนี้ ซุมื้อนี้เขาบ่เว้าให้กัน ถ้าเว้าให้กันนี่คือ เขาแจ้งตำรวจเลย ล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคล สิทธิใครสิทธิมัน ใครชอบสั้นก็นุ่งสั้น ใครชอบยาวก็นุ่งยาว ซุมื้อนี้ อยู่นี่คือกันจ้ะ คือกันเลย น้อย ไปตอนที่อยู่ในอิสตันบูลนะจ๊ะ โอ้ยค่ะ ผู้สาว สาวตุรกี สายเดี่ยวเด้อจ้ะเด้อ สายเดี่ยวกางเกงยีน สายเดี่ยวกางเกงยีนขาสั้น สายเดี่ยวกางเกงยีนขายาว กางเกงขาสั้น สายเดี่ยว โอ้ย เยอะแยะจ้ะ เห็น จนสามีว่าต่อไปนี่มุสลิมสิบ่มีแล้ว บ่มีมุสลิมสิเป็นอิหยังบุ มันก็คือเป็นมุสลิมเปิด เป็นมุสลิมที่ไม่เคร่งนะจ๊ะเนาะ ล่ะจ้ะ ให้เข้าใจตามนี้เด้อจ้ะ อันล่ะ การที่ผู้หญิงไทยสิอยากมาอยู่นี่คือกันจ้ะ ผู้หญิงไทยก็เบิ่งดีๆ ผู้ดีก็มี ผู้บ่ดีก็มีคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าส่วนมากน่ะ ถ้าอายุ ต้องถามพร้อม เพราะว่าอยู่นี่บางคนก็เกษียณตั้งแต่อายุ 45 เพราะว่าอายุงานครบ อายุงานครบ 25 ปีก็คืออยากเกษียณ เกษียณก็คืออยากได้เงินเกษียณแหมจ้ะ เกษียณแล้วลางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดงานไปนำ เอาเงินเกษียณนำ เอาเงินเฮ็ดงานนำ สองต่อจั่งซี้แหมจ้ะ สมมุติว่าได้เงินเกษียณ 20,000 เพิ่นเฮ็ดงานเงินเดือน 30,000 จั่งซี้ เพิ่นก็ได้รวมกันเป็น 50,000 จั่งซี้ มันก็ได้หลาย 45 เนาะ เฮ็ดงานไปอีก 45 มันก็บ่ทันเฒ่าเนาะ ก็เฮ็ดงานไปอีกจัก ข้อยสิเฮ็ดงานไปอีกจัก 5 ปี 6 ปี เก็บเงิน เงินเกษียณเฮาก็เก็บ เงินเฮ็ดงานเฮาก็ซื้ออยากซื้อกินจั่งซี้แหมจ้ะ ประเทศนี้เพิ่นสิเป็นจั่งซั้น ถ้าคนเฮ็ดงานเด้นี่ ถ้าคนบ่เฮ็ดงานก็ถ้าขอพ่อขอแม่จั่งซี้ก็ส่วนน้อยดอกจ้ะ ส่วนน้อย ส่วนน้อยก็คือคล้ายประเทศไทย แล้วก็แสดงว่าเป็นคนบ่ดีเนาะ ถ้าขอเงินพ่อเงินแม่ นั่นล่ะ ประเทศไทยเฮาก็คือกัน โอ้ย ขอแต่เงินพ่อเงินแม่เลี้ยงใหญ่บ่เป็นจั่งซี้แหมจ้ะ มันก็มีคือกัน แต่ว่าก็ส่วนน้อย คือประเทศไทยเฮาก็ส่วนน้อย แต่ว่าประเทศไทยเฮานั่น ถ้าบ่มีก็ แม่ขอเงินแหน่ พ่อขอเงินแหน่ มันก็สิเป็นจั่งซั้นเนาะ อันล่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะจ้ะ โลกออนไลน์ โลกโซเชียล เห็นผู้หนึ่งเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ก็อยากเฮ็ดนำจั่งซี้แหมจ้ะ ทุกประเทศนะจ๊ะเนาะ ทุกประเทศ มีดีมีชั่วเบิด มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมวาสนาเฮา บ่แม่นว่าเฮาสิไปตีรวมว่า เห็นคนนั้นได้ดี ก็อยากได้ดีคือคนนั้น เห็นคนนั้นได้ผัวรวย ได้ผัวรวยคือคนนั้น เห็นคนนั้นได้ผัวทุกข์ก็ไปเว้าพื้นเขาเจ้าจั่งซั้น มันก็บ่แม่นจ้า นะจ๊ะเนาะ เฮาก็ต้องพิจารณาให้ดีว่า เป็นจั่งใด ผู้ชายสิซ่อยเหลือเฮาได้ส่ำใด ลางคนรวยก็บ่ซ่อยเด้จ้า สิบอกให้ เงินเดือนเป็นแสนก็บ่ซ่อยเมียก็มี เห็นหลายแล้ว ฝรั่งน่ะ บ่ได้ว่าแต่ตุรกีล่ะจ้า ประเทศใดคือกัน ประเทศใดคือกัน ตุรกีนี่เพิ่นยังดี ก็ยังดีอย่างหนึ่งอยู่เด้ว่า ซื้อให้เมียกินเนาะ บ่ให้เมียอดเมียอยาก บ่ให้เมียทำงานก็ดีอย่างหนึ่ง อันละจ้า ผู้ใดรับได้ก็รับ แต่ว่าลางคนน่ะเพิ่นโชคดี เพิ่นได้ผัวรวยจั่งซี้ ก็หลายจ้ะ เพิ่นได้ผัวรวย เพิ่นก็มาเปิดร้านค้า เพิ่นก็ไปหิ้วอาหารไทยมาขายให้คนไทยอยู่ในนี่ ขายทางออนไลน์นะจ๊ะเนาะ จั่งปลาแดกปลาร้าจั่งซี้นะจ๊ะ เพิ่นซื้อมาแต่ไทยก็ขวดละ 30 บาทแม่นบ่ ขวดละ 25 เพิ่นก็มาขายอยู่พี้ขวดละ 300 ค่าเพิ่นหิ้วมาจั่งซี้แหมจ้ะ ขายได้เบิดจ้ะ ขายทางออนไลน์ ขายทางออนไลน์มันบ่ได้ผิดกฎหมายเนาะ เฮาขายของกินเนาะ เฮาก็ส่งทาง PTT ส่งทางคาโก้ โอนเงินแล้วก็ส่งของให้กันจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ ก็หลายเนาะจ๊ะเนาะ เพิ่นแบบว่าลางคนเพิ่นก็คิดว่า โอ้ย อยู่ซื่อๆ ว่างๆ จักสิเฮ็ดหยัง บ่มีแนวเฮ็ด เฮ็ดงานนอกบ้านก็บ่ได้เฮ็ด ผัวบ่ไปให้เฮ็ด ผัวประเทศนี้ขี้หึงจ้ะ ขี้หึงเมียนะจ๊ะเนาะ บ่อยากให้เมียไปเฮ็ดงาน อยากให้เมียอยู่ในสายตาเจ้าของ บ่อยากให้เกิดเรื่องเกิดราวว่ามีข่าวนั่น แต่ปานนี้ก็ลางเทื่อก็มีคือกันล่ะจ้ะเนาะ ผัวไปเฮ็ดงาน เมียก็เล่นโทรศัพท์อยู่บ้าน เล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ไปคุยกับผัวเขาเจ้า เล่นโทรศัพท์ไปคุยกับผัวผู้อื่นก็หลาย แบบนั้นมันก็บ่ดีนะจ๊ะ มีหลาย นั่นล่ะจ้ะ คนดีบ่ดี อย่าไปโทษแต่คนต่างชาติ คนไทยบ่ดีก็มี ผู้หญิงไทยบ่ดีก็มี ผู้ชายไทยผู้ดีก็มี ทุกชาติทุกศาสนามีเทิงดีบ่ดีจ้ะ เฮาก็เบิ่งเอา คือกันล่ะกับคนไทย เพียงแต่ว่าคุยกันคนละภาษา นับถือคนละศาสนาแค่นั้น ทุกอย่างคือกันเบิด นะจ๊ะเนาะ ผู้ชายไทยคือกัน ถ้าถืกผู้ดีก็ดี ซ่อยเหลือเฮา ถืกผู้บ่ดีก็นอนจ๋อย อยู่นี่คือกัน ตุรกีคือกันมีผู้ดีผู้บ่ดีจ้า ก็เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มาทักทายกันนะจ๊ะเนาะตอนเช้าๆโอ้20 นาที21 นาที ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้าที่เข้ามาฟัง เข้ามาฟังนะจ๊ะเนาะ ก็ได้ความรู้ประสบการณ์เจ้าของนี่แหละจ้าที่เว้าประสบการณ์เจ้าของ แต่ว่าเฮาก็อย่ามาเชื่อ เฮาก็ฟัง อันใดบ่ถูกก็ติชมได้มาเด้อจ้าเด้อเฮาก็ฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หูเฮาก็พิจารณาเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าเพิ่นเว้าถูกหรือเว้าบ่ถูกนะจ๊ะเนาะ ถ้าอยากให้เว้าเรื่องใดก็คอมเมนต์มาเด้อจ้ะเด้อ พี่วันว่ามันพี่วันเว้าถูกอยู่แล้ว ทุกชาติทุกศาสนา มีคนบ่ดี มีคนดีปะปนกันอยู่เบิด มีขี้ขโมย มีคนลัก มีดำ มีขาว มีสูง มีต่ำ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะทั่วโลก สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า Güle güle บ๊ายบาย